ไหนอะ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 
กูพูดแรงโอดินไง
ไหนอะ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  เหลือเยอะเหลือเยอะกูไม่ตายกูไม่ตายกูยังโหดกูยังโหด
ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
ให้มันลุมกูมันลุมกูมันลุมกูมันได้มันลุมกูมันได้ไอ้เหี้ย
ตาย
ค่อยเล่นค่อยเล่นได้เยอะอยู่
ไปมา
ช็อตเนี้ยผมรู้สึกว่าผมตีต่อไปอะพลาดแน่นอน แต่พลาดแน่นอนหรือว่าลึกแน่นอน
ค่อยเล่นค่อยเล่น
เนี่ย เพราะเลยตีนึกว่าเพื่อนจะปาดผมเลยวิ่งหนีออก
ไปมา
ชุบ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 ไหวเลยมันตีหลังกูอย่างโง่
โง่โง่อะไรมึงโง่อะไร
กูชุบมึงดูเพื่อนกูด้วยไอ้ควาย
โง่โง่อีกตัวมาดิ
เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไร ตีกูให้ได้ดิตีกูให้ได้ดิควายไอ้เหี้ยมัวแต่พูด ตีกูให้ได้ดิโง่เอาแต่พี่ ดิดูเพื่อนมึงดิเพื่อนมึงตายไอ้ควายเพื่อนมึงตายเลยไอ้โง่ดูดิควาย
โอ้โหโอ้โห เออ เออ
โง่จังเลยอ่ะสุดหล่อโง่ทำไมแบบนี้เนี่ย ดีดิดีดิโดนปะล่ะ
เฮียนี่
เฮ็ด พี่ดูพี่ดู โอ้เสียงคีย์บอร์ดโคตรดัง
เฮียไม่ตายได้เหรอวะ โง่เฮีย
โอเค โอ้
มึงหมดอะไรมึงหมดอะไร อะไร อุ้ย
โอ้ยตีหัวเพื่อนอ่ะ แล้วช็อตเนี้ยเขา warp อ่ะมันเลยตีหัวเพื่อนอ่ะช็อตเนี้ย
มึงหมดอะไรมึงหมดอะไร อะไร อุ้ย
หัวเพื่อน
ไอ้เหี้ยแกเหี้ยเนี่ย
เออ
มีดีแค่ปากไอ้โคตรกระจอก โคตรจัดโคตรกระจอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูสภาพไอ้เหี้ย
อะไรมึงเตียวตีอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร เออไอ้เหี้ย
โอ้ย ตังเหือด
ป่าเว้ยเล่นไม่เป็นเลย
โอ้ย เฮ็ด เฮ้ย เออ
อย่างนี้โนเนมปะฮัลโหลอย่างนี้โนเนมปะ โทษทีโนหนึ่งอะครับผม
เย็ดพี่เบลโคตรเฟี้ยวเย็ด
อย่างนี้โนเนมปะฮัลโหลอย่างนี้โนเนมปะ โทษทีโนหนึ่งอะครับผม
เฮ้ยปากฉลาม
อุ้ยอ๋อ
อีรักเราทุกเธอ
อ้าว เฮ้ยตอนนี้ตีตรงไหนอ่ะ โอ้โหไม่น่าอยู่แน่เลย แต่ผมน่าจะทำอะไรอยู่เนี่ยแหละเฮ้ยติดคุกผมติดคุก น่าจะติดคุก ยังไม่ตื่นเหรอ <laughs> ยังไม่ตื่น <laughs> เฮ้ยเอาดีอุ้ย เฮ้ยตะขาดเย็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเออเย็ดเอ้ยเออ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 เย็ด เวทมาจัด เออ
บนรถตัวนึงพี่บนรถตัวนึง
ไปถีบให้เพื่อนไปถีบให้เพื่อน สวย เออ โอ้ยไปต่อยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย
แทงไปเลยเชี่ยหัวแดงอ่ะ
เฮ้ย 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 อุ้ยปาดใครอ่ะ เออต่อยเออ
ไปเฮียกระจอก
เออมาดี
เฮียเฮียอะไร กระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
ห่อดีกว่าห่อดีกว่าไป
ห่อเลย
เฮียอะไรด่าไอ้ตาเฮียโลกไอ้เฮีย
ควายไอ้เหี้ยคุณแผนนี่ตัวโง่เลยไอ้เหี้ยติ่มไอ้ควาย
โอ้โห
ห่อเลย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 
เหี้ยมีเยอะมีเยอะพี่พิงมาแล้วพี่พิงพี่พิงมาแล้วพี่พิง
ไอ้เหี้ยคุณแผนนี่ตัวโง่เลยไอ้เหี้ยติ่มไอ้ควายไอ้เหี้ยสัตว์
เหี้ยทำตรงแล้วมึงไอ้
โคตรกากไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยเนี่ยมุดหัวหนีไอ้ควายเอ้ย
ไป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 
โอ้โห เอออะไรอย่างเงี้ยกูโดนไปแล้ว อุ้ย เฮ้ย ไอ้นี่
ไหนอะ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 ไหน
ไหนวะไอ้ตัวฟรีอยู่ไหนวะไอ้ตัวฟรี มึง mark สิเฮียนั่งเฉยๆแล้วพี่เหรอเขาผีอ่ะ
เออโดนไอ้เพชรโดน
มึงไม่ mark ล่ะไอ้เฮียเวสมึง
เฮ้ย
อะไรวะ
แล้วเขา
พี่บังแล้วครับ
ไหนมึงบอกเหมืองไง ไหนเหมืองมึงวะ
อุ้ย
ผม mark ใหม่แล้วพี่
กำลังไป
mark มาแล้วครับ
ได้เลยทีมใหม่เฮียกู mark แล้วไอ้เฮีย
บอลอยู่นอกเมืองมีใครช่วยบอล
ไอ้เฮียเวส
ไอ้แค่ขับอ่ะไอ้เพชรขับเหรอ ไอ้เพชรขับเหรอ
มึงจังว่ามึงอ่ะ มึงเอารถกูจมน้ำทำไม โอ้
เวทอีกแล้ว ตัวโดนจริงๆเว้ยวันเนี้ยเว้ย
ไอ้เพชรขับเหรอ
เอากล่องซ่อมมาดิ
ไม่มีเลยพี่ในตัว
โอ้ไอ้เหี้ย
ขึ้นไม่ได้เหมือนเดิมพี่ขึ้นไม่ได้เหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยขับรถไม่มีกล่องได้ไงวะมึงอ่ะไอ้เหี้ยเวส เอาแล้วมึงไม่ขึ้นละไอ้เหี้ยนี่
เบรก
มันไหลเร็ว
เบรกก่อนครับพี่
ๆเบรกไม่ได้เนี่ยเอาเร็ว กดตังก่อนสิกูจะพารถไอ้เหี้ยนี่
ออกแล้วอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
มึงฟังบอลที่เขาพูดมา
เยอะโดนเยอะตาม
ไอ้เหี้ย มึงอ่ะ
ทากาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตาม
พี่แจ็ค
เฮียเวทไปไหนมึงอ่ะ
อยู่ครับพี่อยู่ครับ
ไปเร็ว
ตาย
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตาย กะไว้แล้วพี่
มาหอมาเร็วมึงหอเปสิสัตว์
ไม่มีเปครับผมไม่มีเป
โอ้ยเหี้ยมาดิ มึงเอาก็ลงไปสิไอ้เวส
ไอ้เหี้ยมึงหลอนไรเนี่ยไอ้สัตว์ ขึ้นรถเร็วๆไปเลยไปเลยไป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 
จบที่เราเบาที่สุด รับทุกอย่างแล้วไอ้พี่
หน่อยพี่โน
มัวไว้เลยว่า มึงหูตึงปะวะไอ้เหี้ยเวสกูถามจริง
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
ล้อแตกอยู่ยางนึงนะพี่
เออเดี๋ยวกูไปซ่อมที่ร้านไงมึงมึนอะไรเดี๋ยวกูไม่มีกล่อง ไหนวะไอ้ตัวฟรีอยู่ไหนวะไอ้ตัวฟรี
ด้านหลังครับพี่ด้านหลังครับครับ
มึงมาร์ค
เฮ้ยดูไปแล้ว นี่อะไรอ่ะ อ้าวผมกดไลค์ด้วย
สัตว์เย็ดแม่มึงโดนกูเหี้ย
เฮ้ยใครเอาไปตัดอ่ะ ใครเอาไปตัดอ่ะ โอ้ใครเอาไปตัดอ่ะ ที่ผมดูแล้ว
สัตว์ยังไม่มีตาพี่ ทำอะไรอ่ะเฮ้ยหยอกครับ
<laughs>
พ่อแม่ทำงานอะไรเนี่ย
ฮัลโหลป้าป้าฮัลโหล งงเหมือนกันพี่เบ้งเบ้งเบ้งเลยพี่ แบงแบง ปีศาจยังไม่มีตาพี่
นี่ดูหมดแล้ว
ไปมือบ
อสผมช่วย
ตายโง่ช่วยช่วยอะไรช่วยอะไร บอสที่อะไรบอสที่อะไรอะไรอะไรมึงเลงอะไร
เฮ้ เฮ้ยอะดูไว้ ฮะ
ไปมือ
บอสผมช่วย
ตายโง่ช่วยช่วยอะไรช่วยอะไร บอสที่อะไรบอสที่อะไรอะไรอะไรมึงเลงอะไร
ผมชุบอยู่พี่
อะไรอะไรมึงเป็นอะไร
เพื่อนกันเพื่อนคนที่ชุบด้วย
โง่เหี้ย โง่
ใจเย็นค่อยๆเล่นสามศพแล้วตรงเนี้ย
โง่เหี้ยมาดิสัตว์
เฮ้ เฮ้ย เฮ้